มาลุ้นกันมาลุ้นกัน พี่น้องจ๋า อุ้ย สุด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  โอ้ย เบิ่งเด้อมาเบิ่งเด้อมันสั่นค่อยๆค่อยๆ
สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
พาพี่น้องมาหาอยู่หากินอีกแล้วบ่อเก่าหนองเก่าหนองเดิมครับ
กลับจากหาเห็ดสติ๊กกระชวนบ่าวเคนมาเอาปลากระดีบหรือปลากระเดิดไปเอ็ดปลาแดกปลาล่าจ้า
ครับผม
มันยังหลายอีหลี
ยังหลายอยู่ครับ เดี๋ยวเคนจะกวาดแหนก่อนก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับ
ก่อนรับชมคลิปเนาะ
นี่มาลุยกันเลย
ขอพี่น้องก่อน อันดับแรกบ่าวเคนก็ต้องกวาดแหนพี่น้องว่าแหนแดง ปลากบมักกินขนาด
บางพื้นที่เพิ่นขายเด้อพี่น้อง
เนาะ บางพื้นที่พี่น้องว่าเป็ดก็มักกินถ้าเลี้ยงเป็ดนี่เอาไปให้เป็ดกิน มากวาดไล่แหนออกก่อน ก่อนที่เราจะยกยอ รอบก่อนสติ๊กเอาไปเอ็ดปลาแดกแล้วก็ เอาไป ตากแดดแต่ส่วนมากตากแดดรอบที่แล้วค่ะเพราะได้แต่ตัวใหญ่ๆมือนี่เอากระดุ้งถี่มา อุ้ยกระดุ้งถี่บ่อยากขึ้นภาพเลยพี่น้องเอ้ย
นะครับเป็นกระดุ้งน้อย
มันคือสิเต็มคัก เพราะว่ามันบ่คัดไส้เด้มันเข้าได้ทุกรุ่นเลยสติ๊กจะไปเอ็ดปลาแดก ก็เลยบ่เลือกตัวน้อยตัวใหญ่จ้ะแต่ถ้าสิเอาไปตากแดดเนี่ยเอากระดุ้งห่างมา อ่ะเดี๋ยวให้บ่าวเคนเคลียร์แหนก่อนจ้ะเดี๋ยวมาลุ้นนำกันเนาะจ้า เหยื่อลำคือเก่า บ่าวเคนรอเหยื่อก็จ้ะเดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะ ยกเลยบ่าวเคน มาลุ้นกันมาลุ้นกัน พี่น้องจ๋า อุ้ย สุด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  โอ้ย เบิ่งเด้อมาเบิ่งเด้อมันสั่นค่อยๆค่อยๆ
ครับ
โอ้มันสิหักมันสิหัก
จะหักอีก
นะ ป๊าด น้องครึ่งคู่บาทนี้ค่ะ กระบอกมีตัวน้อยนะบอกเคนเนาะ
บ่น้อย
มีแต่ตัวใหญ่ๆมันใหญ่เบิดแล้วจ้ะ แต่ติว่ากระดุ้งมันถี่แต่บ่ปลาค่ะ กระดุ้งถี่คือมันบ่ หัวมันบ่คาแม่นบ่บอกเคน
แม่นสิ
รอบก่อนเราเอากระดุ้งห่างมาหัวมันสิคาแต่รอบนี้ สวยมากตักได้บ่ ตักได้บ่ เดี๋ยวเสียวมันหัก
โอ้
เด้เฮ็ดได้ พี่น้องบอกคือเอาขาตั้งกล้องมา มัน ถ่ายยกกระดุ้งมันต้องแบบนี้จ้ะพี่น้อง นะ อีกน้อยนึงฮึบ ค่อยๆระวังขามันหักว้ายเก่งมากปรบมือให้บ่าวเคนหน่อยจ้าคุณนะ
งอเลยอันนี้
อุ้ย
เกือบสอง
จักโลบ่าวเคน
โอ้เกือบ2 โลครับผม
อุ้ยบุอยู่สติ๊กว่า เอาถังก็จ้ะ
ตัวงาม
งามอีหลีปลาค่ะ อ่ะวางเด้อ ชึบ เด็มีแต่ตัวใหญ่ๆจะงามอีหลี ปาด โอ้ยพี่น้องจ้า ขอแชร์รัวๆเด้อจ้าคลิปนี้พี่น้องมักขนาดยกยอนี่มันสะใจอีหลีสาวติ๊กก็ว่า มันหลายจ้ะมากี่เทื่อกี่เทื่อกะ บ่เบิด ช่วงนี้สาวติ๊กมาเอาไปเอ็ดปลาแดกไว้จ้ะ ตากแดดก็ได้นี่แดดเบิดมื้อ น้องนี่ มีแต่บ่าวเคนสาวติ๊กแหละมายกหานะบ่าวเคนเนาะ <laughs> พี่น้องคนใต้เพิ่นบ่กินบ่าวเคนปลานี่ฮะ
กินคือกันจ้า
กินคือกันหั่นแหละเนาะแต่เพิ่นอาจจะบ่มียอบ่เพราะพี่น้องถามว่าคือบ่มีไผมาเอาบ่มันคือหลายหั่นนะ อ่ะพี่น้องบัดนี้สาวติ๊กสิเทปลาก่อนจ้ะเดี๋ยวมาลุ้นบาทต่อไปเนาะจ้า โอ้ ยกบ่ขึ้นเลย โอ้ยหัวบาทแรกบ่บ่เคน
อ๋อกลัวกลัวกลัว
โอ้ย
ไปตอนแรกเลย ปลาดุกเข้ามา
ได้ปลาดุกพร้อม
อ๋อ
โอ
กลัวบอล้แรกอีก
หัวบาทแรกอีหลี
โอ้2 บาทเหงื่อตกเลย
<laughs> พี่น้องจ๋าพิลึกพิลึกพิลึก พี่ใส่คำว่าหยังล่ะ อลังการโพดโพขอสามคำพี่น้องจัดมาให้สาวติ๊กดู บาทแรกว่าหลายแล้วบาทสองแห้งหลาย ขอ3 บาทเด้อบอกเคนเด้อ ขอ3 บาท
โอ้โอ้
พี่น้องกับคอมเมนต์มาบอกว่าเอ็ดเนี่ยวิธีใดๆ
ดูดิ ดูดิ
กูหลายกว่าบาทแรกอีหลี <laughs> มือจะสั่น <laughs> มันนักอันดิโอ้ย3 บาทเต็มถังแบบนี้ค่ะ มือหันเฮา ขากระดุ้งเฮาหักก่อนมือนี่
ตัวงามนำเด้อเนี่ยปลา
แม่นจ้ะมือนี่เอาคักๆเอาแค่เต็มถังนี่แหละจ้ะเพราะว่าเอาหลายกว่านี้หัน
เอ็ด
เอ็ดบ่ทันมันใช้เวลาจ้ะแต่นี่ค่ะสาวติ๊กสิเอาไปล่อนน้ำแย่งคือพี่น้องบอกหั่นแหละแย่งเขียวเลย ล่อนในคลองน้ำจ้ะเอาเกล็ดออกแล้วก็ค่อยมาตัดหัวเอาขี้ออกแล้วก็มามัด
โอ้ยปลาดุกใหญ่ตัวนั้น
ฮะ
ปลาดุกใหญ่
บอกเคนเห็นปลาดุกใหญ่ขึ้นเมื่อกี้นี่ก็ได้ตัวนึงได้เนาะถ้าบกลัวมันอาจจะผสมกันอยู่ นี่จ้ะ
เดี๋ยวไปปล่อยลงบ่อกบคือเก่า
แมน ส่งนี่ดิ เกินครึ่งขึ้นมาเลย เพิ่งดู3หรือ4สิเต็มถังนี่ ให้บ่าวเคนล่อเหยื่อเดี๋ยวมาลุ้นบาทต่อไปกันจ้า มันมาแล้วมันมาแล้วนะ ยุยะยุเยะ
กำลังมา
ถ้าพี่น้องมักคลิปนี้กดไลค์กดแชร์รัวๆเด้อบ่าวเคนสาวติ๊กสิพาพี่น้องมาม่วนๆบ่อยๆจ้ะ นะ พี่น้องก็ออนซอนนำ ปาดจูบลูสิปาดแนวใดพี่น้องวะ
ปลาดุก
ปลาดุกดิ
ปลาดุกปลาดุกได้หลาย
เห็นบ่
ตอนเรา ล่อทีแรกยังบ่มานะ
แม่น
ล่อนานๆละมานี่ปลาดุก
น่ะปลาดุก
ปลาดุกทั้งนั้นเลย
บ่แม่นปลาดุกสิเต็มมือบ่บ่เคน
ก็
ยกบ้านนี้
จะไล่ปลากระดี่เขาหนีฮะนะ
อ๋อมาแย่งกินอาหารเนาะ
ปลากระดี่เขาจะออกไปอยู่ข้างนอกแบบนี้ปลาดุกเขา
เอาเลยบ่ โอ้ฝูงหันกำลังเข้า ย้ายไปอยู่มุมพุ่นละ เอายกเลยได้เท่าใดก็เอา ถ้ามันบ่หลายก็ยกอีกจักบาท อุ้ย มีหรือ
ว่าหลาย
มีหรือ มีหรือเสียบ่หลาย
หลายก็
หลายคู่บาท บ่เข้าเนาะปลาดุกเนาะ
บ่เข้าปลาดุกฉลาด
ขนาดมาบ้อนอยู่ในกระดุ้งเลยเด้นี่
ดิ
ดิ มึงปลาดุกขึ้นพี่น้อง
เขา
เห็น ปลาดุกมันสิขึ้นน้ำแบบ นึงค่ะถ้าปลากระดีมันก็ยุ่มยับยุ่มยับยุ่มยับ แม่นความบอกเคนสติว่าถ้าปลาดุกเข่าแล้วปลากระดีมันก็หลายอยู่แต่ว่าหัก บ่หลายคือบาทแรกบาทสองเนาะ
แม่ จ้ะ
แต่ก็หลายอยู่ประมาณโลกว่าบาทนี้ค่ะ พอเลยเนาะบอกเคนเนาะ
พอแล้วจ้ะ3 บาท
<laughs> เอาหลายอีต้นเจ้าของยามครัว
3 บาท
มือค่ะเอามือค่ะบ่ายสองเผื่อเอ็ดแล้ว3คนพ่อแม่ลูก เพื่อนไปนั่งพี่น้องว่าไปนั่งขดเก็ตทีละโตแบบหั่นค่ะมันซ่า แต่ว่าเขาอยากให้มันละเอียดงามค่ะจ้ะออกมาแบบน่ากินมากแบบนี้3คนซอยกันค่ะ เอาไปแต่เช้าค่ะเผื่อแล้วค่ะแล้วบ่ายสามโอ้บ่ายสองกว่าเผื่อได้ตาก มือนี้ เอาติ๊กสิเอาไป ขยี้ในคลองเลย นี่ 3 บาทเกือบเต็มถังมือนี่กะ
โอ้ยใส่งามอีหลี
งามอีหลี
งาม
แล้วก็ปลาหน้านี่ค่ะมันจ้ะ
พอดีไปเกี่ยวเบ็ดเลยเด้
ตกปลาหยัง
ปลาช่อนปลาชะโดไปมันแหละ
บอก
บ่ผิดหวัง โอ้3 บาทเหงื่อซึมเลย
<laughs>
แต่ที่นี่ก็เหลือแต่ครัวตัวบัดนี้
แม่น
ใช้เวลาครัวแต่พี่น้องก็แนะนำมาหลายอย่างใช้ครกตำใช้ผ้าแย่งขยี้
แม่น
ทำให้เกล็ดออกง่ายแต่เฮาเอ็ดปลาแดกเขาทำแบบนั้นได้เนาะ
แม่น
แต่ถ้าเฮาตากแดดน่ะบอกเคนจะตัดหัวตัดขี้พอดเกล็ดมันจึงแซ่บพี่น้อง
แม่น
เวลากิน
ก็ขอบคุณพี่น้องที่คอมเมนต์มาแนะนำต่างๆเนาะ
ครับผมที่เข้ามาแนะนำเนาะ นี่
มีเมื่อวานนี้มีเอาไม้กวาดก้านมะพร้าวค่ะบอกเคนตัดให้เหลือ1 ฟุตเพิ่นว่าค่ะแล้วก็
ยอก
ยอกเลยอันนั้นก็เก็ดรุดออกคักเพิ่นว่าค่ะ ตำลงไปเลยแบบนี้ค่ะนะให้แบบว่าให้ปลามัน
ครับผม
เก็ดมันรุดเลยแบบนี้
แม่น
ต้องขอบคุณพี่น้อง
ขอบคุณทุกคำแนะนำเนาะ
จ้า
หลายๆอย่างดีๆครับที่คอยบอกคอยแนะนำบ่าวเคนเพราะบางอย่างบ่าวเคนสาวติ๊กก็
แม่น
ไม่ได้รู้ไปทุกอย่างเนาะ
แม่น
ก็ได้ความรู้จากพี่น้องครับ
แม่นจ้ะ
บัดนี้ก็สิพากันเมื่อแล้วครับเอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่ด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
บ้านกัน